ป่ะพี่เราไปกินข้าวกันดีกว่า
ได้ดิ
คุณคะ คุณคือพ่อของหนูใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่หรอกจ้า
แล้วคุณล่ะคะ คุณคือพ่อของหนูใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ตั้งไม่ต้องสนใจหรอก เราไปกันเถอะ
ครับ ได้เลยครับ ครับผม
คุณคะ คุณคือพ่อของหนูใช่ไหมคะ
อะไรนะ
คุณคือพ่อของหนูใช่ไหมคะ
อ๋อใช่จ้ะ ฉัน คือพ่อของหนูเอง
เย้ หนูเจอพ่อแล้ว
ผู้ชายคนนั้นท่าทางและแววตาของเขาดูมีพิรุธ เหมือนว่าเขากำลังโกหกเด็กผู้หญิงคนนั้น และที่สำคัญ ก็ไม่เห็นเขาเรียกชื่อเด็กผู้หญิงคนนั้นเลย คำพูดคำจาของเขาก็ดูไม่เหมือนพ่อกับลูกคุยกัน
หนูจ๊ะ ไป เรากลับบ้านกันเถอะนะลูก
ค่ะพ่อ
พี่ไม้ผมว่าเกิดเรื่องไม่ดีแล้วพี่
ตั้ง อะไรของมันวะ
ขึ้นรถนะ
ค่ะ
หยุด
อะไรของแกวะ
คุณไม่ใช่พ่อของเด็กใช่ไหม นี่คุณคิดจะทำอะไรของคุณเนี่ย
แล้วนี่แกเป็นใครแกมายุ่งอะไรด้วยหลบไปเลยนะไป
ลงมาเลยนะ
ปล่อยกู
ฉันได้แจ้งตำรวจไว้แล้วแกรีบลงมาเลยนะ
ปล่อยหนูนะ ปล่อยหนู
เฮ้ยนี่พวกแกทำอะไรของพวกแกเนี่ยเด็กคนนั้นเขาคือลูกฉันนะเว้ยปล่อย
เฮ้ย
ไปสิวะ
แม่คะ
น้ำใสลูก
<laughs>
น้ำใสลูก ทำไมหนูถึงออกมาคนเดียวแบบนี้ล่ะ
หนูมาตามหาพ่อค่ะ
น้ำใส ต่อไปนี้หนูห้ามทำแบบนี้อีกนะลูก
ตัง นี่มันแฟนเก่านายไม่ใช่เหรอ
นี่นัน ทำไมคุณปล่อยให้ลูกของคุณมาตามหาพ่อคนเดียวแบบนี้ คุณรู้ไหม เมื่อกี้ลูกของคุณเกือบจะถูกผู้ชายแปลกหน้าลักพาตัวไปแล้วนะ
คือฉัน
น้ำใส อีกไม่นาน พ่อก็จะไปจากที่นี่แล้วนะลูก หนูต้องเข้มแข็งเหมือนแม่ไว้นะ ในอนาคต พ่อก็จะมีรูปร่างหน้าตาใบใหม่ ถึงตอนนั้น พ่อจะกลับมาอยู่ข้างๆหนู และดูแลหนูเหมือนเดิมนะลูก
พ่อคะ ถ้าเกิดว่ารูปร่างหน้าตาของพ่อเปลี่ยนไป แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าคนไหนคือพ่อของหนู
ถ้าเกิดวันไหน แม่เขาบอกให้หนูเรียกผู้ชายคนนั้นว่าพ่อ คนนั้นแหละ คือพ่อเอง
ค่ะพ่อ
น้ำใสลูก น้ำใส น้ำใส
แม่คะ
น้ำใส วันนี้แม่มีเรื่องจะบอกให้หนูด้วยนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผู้ชายคนนี้ก็คือ
พ่อคะ
น้ำใสลูก น้ำใส พ่อกลับมาแล้วนะ พ่อต้องขอโทษหนูด้วย ที่พ่อปล่อยให้หนูรอพ่อนานขนาดนี้
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ หนูรักพ่อนะคะ